เช็คเงื่อนไขเงินช่วยเหลือชาวนา หนึ่งพัน บาท ประกันรายได้ข้าว จะจ่ายตอนไหน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เช็คเงื่อนไขช่องทางเช็คสิทธิ์การจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาประกันรายได้ข้าวห้าชนิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผู้สื่อข่าวรายงานที่ประชุมคณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ยี่สิบสาม สิงหาคมเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือค่าบริหารจัดการและพัฒนา คุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ล่าสุดนะครับคณะรัฐมนตรี ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับได้เห็นชอบหลักการโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ตามมติของนบขนะครับ สำหรับเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนานะครับโครงการดังกล่าวรวมวงเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสอง ล้านบาท โดยจ่ายเงินช่วยเหลือให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ จ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท จำกัดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนหรือไม่เกิน สองหมื่น บาท ขั้นตอนช่องทางเช็คเงิน เข้าไปที่เว็บไซต์ของชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกดค้นหา สำหรับผู้ที่ได้รับเงินระบบจะขึ้นข้อมูลว่าโอนเงินเรียบร้อยแล้ว โดยจะส่งชื่อโครงการเลขที่บัญชีวันโอนสาขาธกสและสถานะ ทั้งนี้หากผู้ที่ไม่ใช่เกษตรกร ทำการตรวจสอบระบบจะขึ้นข้อมูลว่า ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน โปรดติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการนะครับ เงื่อนไขการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง โดยกำหนดราคาปริมาณประกันรายได้ คือราคาความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินครัวเรือนละ สี่สิบ ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ โดยชดเชยเป็นจำนวนตัน ในแต่ละชนิดข้าวนะครับ โดยข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเจ้า หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ทั้งนี้ผู้ได้รับสิทธิ์ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเงินเยียวยาเกษตรกรดังกล่าว ต้องรอพิจารณาเพื่อกำหนดวันเริ่มจ่ายเงินอีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับ แต่มั่นใจว่าจะทัน ฤดูผลิตในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ จงโชคดีมีเงินใช้ และที่สำคัญอย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ